เดี๋ยวไปบ่ถึกนะคะมารัฐบาลไทย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดูนะคะใครพร้อมบ้างใครพร้อมพิมพ์คำว่าพร้อมรวยมาได้เลยเดี๋ยวหน่อยให้แคปนะคะวันนี้ต้องบอกว่าบอกครบทั้งหมดนะคะ ครบชุดแล้วก็ตัวฟันตัวเจาะนะคะอืมนะคะรอยยิ้มพี่สวยค่ะนะคะทำงานนะคะไม่ค่อยมีเวลาเลยอ่ะพิมพ์มาเลยค่ะพร้อมรวยนะคะใครพร้อมเป็นอภิมหาเศรษฐีพิมพ์อภิมหาเศรษฐีแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนดูใครที่ยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจหน่อยเข้าไปติดตามเลยนะเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟรีเลยนะคะเพราะหน่อยมีปล่อยแนวทางอื่นด้วยจะได้ปังๆทุกงวดบางทีเพียกับรัฐบาลไทยเราบินไปต่างประเทศดีกว่าเราไปเก็บเงินที่ต่างประเทศมาดีกว่าดีไหมคะเออนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวหน่อยให้แคป ต้องบอกว่ารอบนี้นะคะเขียนให้ครบเลยนะคะเขียนให้ครบไม่มีหน้าอื่นหน้าใดแล้วนะคะ มา จะปังเป็นงวดที่สิบสามหรือเปล่านะคะจะปังเป็นงวดที่สิบสามหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน หน่อยต้องบอกว่าหน่อยนะคะทำแนวทางเป็นเพียงแนวทางนะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการเล่นในการรับชมในการฟังในการอะไรทุกอย่างนะคะอย่าคาดหวังเยอะถ้าเราคาดหวังเยอะแล้วมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวังแล้วเราจะเสียใจแล้วเราจะเฟลเล่นอย่างมีสติหน่อยต้องบอกเลยว่าเรารวยกับการอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยถ้าเราเล่นพอเป็นน้ำจิ้มข้าวกับข้าวนิดๆหน่อยๆเป็นวันๆอันนั้นน่ะหน่อยแนะนำแต่ถ้าแบบอู้กะรวยนั่นนี่อะค่ะ เราดวงไม่ถึงบารมีไม่ถึงมันไม่ถึงเออหลายคนเหมือนที่บอกอะดูรอบที่แล้วดูหมื่นสาม ดูหมื่นสามพันคนนะคะมีหลายคนทั้งถูกและไม่ถูกอืมเนาะนะคะ มาเดี๋ยวกลับกล้องให้แคปแล้วค่ะ เดี๋ยวถอดนี่ออกมา อ่ะ นี่นะคะแนวทางไทยของงวดวันที่สิบหกเดือนแปดนะคะวิ่งลูดแล้วก็ตัวฟันนะคะแล้วก็เลขธูปเลขสูตรนะคะคือครบในนี้หมดเลยตัวเลขที่หน่อยจับให้เนี่ยมันเป็นตัวแปลงสองตัวออกมาจากเลขธูปกับเลขสูตรนะคะใครจะเล่นตัวไหนก็ได้หมดเลยอ่ะเลขธูปนะคะห้าเก้าหนึ่งส่วนเลขสูตรนะคะห้าหกเจ็ดระวังนะคะเลขห้าเป็นเลขสองนะระวังเลขห้าเป็นเลขสองส่วนสองตัวที่หน่อยจับให้นั่นคือตัวแปลงที่ออกมาจากสามตัวค่ะใครจะเล่นจะลุ้นก็ได้หรือจะฟันตัวเดียวก็ได้นะคะลองเล่นกันดูเนาะ ประมาณนี้เลย วิ่งลูดเลขเก้ากับเลขห้าค่ะนะคะแล้วก็ฟันตัวที่ให้ฟันตัวที่ให้เน้นก็คือห้าหกค่ะตัวที่ให้เน้นคือตัวห้าหกนะคะแล้วเลขธูปนะคะจุดไปแล้วคือเลขห้าเก้าหนึ่งเลขสูตรห้าหกเจ็ดแล้วระวังเลขห้าเป็นเลขสองชอบตัวไหนนะคะจัดไปเลยจัดไปเลยนะคะเอาไปเอ่อทำเป็นการบ้านวัดกับตัวเลขที่อยู่ในใจของเราเด้อนะคะ
ไหนสูง
อ่ะเดี๋ยวหน่อยนับหนึ่งถึงสิบนะคะ ปล่อยนานๆไม่ได้เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวนะคะเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวอ่ะนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคนะคะน่าจะทานกันหมดทุกคนแล้วเนาะ อ่ะใครที่ได้ไปแล้วนะคะพิมพ์อวยพรให้กับตัวเองได้เลยอยากจะให้เข้าตัวไหนชอบตัวไหนจัดไปนะคะจัดไปนะคะ
คุณหน่อยชอบตัวไหน คุณหน่อยชอบตัวไหน
นะ ห้าหกค่ะทุกคนค่ะฟันให้แล้วนั่นคือตัวที่หน่อยชอบที่สุด นะคะห้าหกนะคะห้าหกเด้อนะคะ ไปจับไปวิน อาร์ โอ เออเขาเรียกว่าอะไรนะไปจับไปแปลงตัวเลขเอานะคะในเลขสูตรกับเลขธูปสามตัวนั่นแหละนะคะในงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้าเลขธูปเนาะเลขธูปหนึ่งหกห้าเข้าหนึ่งหกนะคะเข้าหนึ่งหกลองเอาไปเล่นเอาไปลุ้นดูนะคะรอบที่แล้วย้ายออฟฟิศไปครั้งแรกย้ายออฟฟิศไปครั้งแรกเข้าหนึ่งหกเลยทุกคนแล้วตรงข้างหน้าออฟฟิศอะค่ะเป็นเลขเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดทับหนึ่งหก